รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับรายการดูดีมีธรรมทุกเช้าวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาที เรามีเรื่องราวดีๆนำมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ พักกันสักครู่ค่ะ
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
ธรรมนำทัวร์เช้านี้เราจะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวและทำบุญที่ไหน เราไปชมพร้อมๆกันค่ะ
คุณผู้ชมครับ สัปดาห์นี้เราไปชมภาพบรรยากาศงานทำบุญเนื่องในโอกาสคล้ายวันมรณภาพ ปีที่ สามสิบเจ็ด ของพระครูขันตยาภิวัฒน์หรือหลวงพ่อฉบับขันติโก อดีตเจ้าอาวาสวัดสระแก้ว ที่ตำบลบางเสด็จ อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทอง ซึ่งท่านคือพระสงฆ์ผู้มีความเมตตา ริเริ่มในการดูแลเด็กกำพร้าและยากจนวัดสระแก้ว ภาพบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปชมกันเลยครับ
ขอความสุขความสวัสดี จงมีกับท่านผู้รับชมรับฟัง ในรายการดูดีมีธรรมทุกทุกท่าน วันนี้ ได้จัดงานบำเพ็ญบุญกุศล ถวาย หลวงพ่อพระครูขันตยาภิวัฒน์หรือหลวงพ่อฉบับ อดีตเจ้าอาวาส วัดสระแก้วตำบลบางเสด็จอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทอง เป็นพระอาจารย์ รูปแรกที่เลี้ยงเด็กกำพร้ายากจน เป็นเทพเจ้าของเด็กนักเรียนมาเก่าก่อน เป็นพระผู้เปี่ยมด้วยเมตตา แล้วก็ได้กราบอาราธนาพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ทั้งกรุงเทพจังหวัดอ่างทอง เจ้าคุณเทพเจ้าคุณธรรม เจ้าคุณธรรมเจ้าคุณเทพเจ้าคุณราช มาสวดพระพุทธมนต์ธรรมนิยามสูตร แล้วก็นิมนต์พระสงฆ์มาฉันภัตตาหารเพลอีกหกสิบ สองรูป รวมพระทั้งหมดก็ประมาณเจ็ดสิบสองรูป เพื่อต่ออายุของหลวงพ่อฉบับ ที่ท่านมรณภาพอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี ฉะนั้นการจัดงานวันนี้ ก็ได้เชิญทางข้าราชการ มีผู้อำนวยการผู้จัดการสามโรงเรียนโรงเรียนวัดสระแก้วรุ่งโรจน์ธนกุลอุปถัมภ์โรงเรียนบางเสด็จวิทยาคมโรงเรียนไทยรัฐวิทยาหก ได้มาร่วมเป็นประธานจัดงาน โดยมีประชาชนชาววัดสระแก้วและศิษย์เก่าของวัดสระแก้ว ได้พร้อมเพรียงกันมาร่วมจัดงานในครั้งนี้ แล้วก็กลางคืนก็มีลิเกเด็กวัดสระแก้วแล้วมีภาพยนตร์ให้ได้ชมกัน ฉะนั้นการจัดงานนี้ก็ต้องอาศัยความสามัคคี ตรงนี้สำคัญ สุขาสังคสะสามัคคีความพร้อมเพรียงของหมู่เป็นบ่อกเกิดแห่งความสำเร็จทุกประการ ฉะนั้นก็ขอให้ท่านผู้รับชมรับฟังนึกไว้เสมอว่า ถ้าเก่งคนเดียวทำอะไรไม่สำเร็จ ไม่สมความปรารถนา เราต้องสามัคคีกันรักกันตรงนี้สำคัญ ประเทศชาติบ้านเมือง จะเจริญรุ่งเรืองไปรอดรุ่งโรจน์ จะต้องสมัครสมานสามัคคีกันทุกกระทรวงกรมกอง ร่วมกับประชาชนพุทธบริษัททุกทุกท่าน แต่ถ้าเก่งคนเดียวไปไม่รอด ฉะนั้นอันนี้ขอให้ทุกท่านนึกไว้เสมอว่า เราต้องเก่งไปพร้อมๆกัน ฉะนั้นที่วัดสระแก้วก็เช่นเดียวกัน ยึดหลักความสามัคคี หรือที่เรียกว่าบวรบ้านวัดโรงเรียนต้องรักสามัคคีกัน บ้านก็สามัคคีกันวัดก็สามัคคีกันโรงเรียนก็สามัคคีกัน ทั้งสามส่วนนี้รักสามัคคีกันก็จะสร้างความก้าวหน้านำความเจริญมาสู่ ในบ้านนี้ตำบลนี้อำเภอนี้ ก็เห็นท่าจะต้องขออนุโมทนากับ ทุกท่านที่มาร่วมงานวันนี้ ขอให้ทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความสวัสดีหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย ญาติโยมที่มาช่วยวัดสระแก้วตั้งแต่ต้นจนถึงบัดนี้นำข้าวสารอาหารแห้งมาก็ดีเครื่องสมุดดินสอเครื่องเขียนเครื่องกีฬา มาก็ขอให้ทุกท่าน มีความเจริญก้าวหน้า อย่าเจ็บอย่าจนอย่าเจ๊งร่ำรวย และมีสติปัญญา ก็ขอให้ทุกท่านที่ได้เคยอุปถัมภ์บำรุงวัดสระแก้วขอให้คลาดแคล้วจากทุกโศกโรคภัย อยู่ใกล้ไกลที่ไหนกับใครขอให้พบแต่คนดีขอให้มีคนดีชูชุบอุปถัมภ์ คนชั่วจะได้ไกลกล้ำเข้ามาใกล้ใครคิดร้ายก็ขอให้พ่ายแพ้ไป ขอให้ทุกท่านที่มาร่วมงานวันนี้ จงประสบแต่ ความสุขสวัสดีมีสุขภาพแข็งแรงโดยทั่วกันขอเจริญพร
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม